ก็สวัสดีเพื่อนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับสวนบัวลุงยาก็ มาแนะนำวิธีผสมเกสรให้นะครับวันนี้ อันนี้นะครับ ขณะนี้ประมาณเก้าโมงเช้านะครับ บัวที่ว่าออกดอกบานวันแรกนะครับเราเราเช้ามืดเราก็นำ ถุงมาห่อไว้กันผึ้งกันแมลงมาตอมเกสรนะครับ เพื่อไม่ให้สายพันธุ์เขาเปลี่ยนนี่นะครับก็จะเห็นน้ำต้อยเต็มเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เตรียมก็จะมีนี่นะครับ ก็จะมีพู่กันหนึ่งอันแล้วก็ จัมเปอร์นะครับ ที่จะดูดน้ำต้อยออกมาแล้วก็แก้วนะครับ เราก็เอาจัมเปอร์เข้าไปดูดน้ำต้อยเลยเนาะนี่นะครับ นี่นะครับ เรียกน้ำต้อยก็คือเกสรตัวแม่นะครับ นี่นะครับ ก็ ดูดขึ้นมาได้เนาะนี่นะครับ เมื่อได้น้ำต้อยจากเกสรแม่แล้วเราก็ไปหาเกสรอ่าเกสรพ่อนะครับ อ่าก็ อ่านี่นะครับ อันนี้เป็นสีม่วงเปลี่ยนชมพูนะครับ ดอกนี้บานวันที่สองนะครับเพื่อนๆนะ เป็นที่จะเอาละอองเกสร สังเกตละอองเกสรเขาก็ จะอยู่ประมาณนี้เนาะ เราก็นำพู่กันนะครับไปจุ่มน้ำต้อยเกสรแม่ตัวแม่ นะครับแล้วก็มา ปัดที่ละอองเกสร ตัวพ่อนะครับ เพื่อให้ได้สายพันธุ์สีม่วง อ่าเปลี่ยนชมพู นะครับนี่นะ ก็นำพู่กันไปป้าย บริเวณเกสรละอองเกสรเขานะครับ แล้วก็มาเคล้า นี่นะครับก็จะสังเกตว่า น้ำต้อยจะเป็นสีออกเหลืองๆนะครับ นี่นะครับ หลังจากได้น้ำต้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ไป เทใส่กลับคืนที่เดิมเนาะ นะครับ หลังจากเราไป ผสมเกสรตัวพ่อสีม่วงเปลี่ยนชมพูแล้วนะครับก็นำจัมเปอร์มาดูด ดูดน้ำต้อยออกมานะครับนี่นะครับ แล้วก็กลับเทใส่คืนไปที่เกสรตัวแม่ นะครับ ดูดออกมาให้หมดนะครับ นะแล้วก็นำพู่กัน คนๆหน่อยนะเพื่อให้เกสรเขา อ่าละอองเกสรเขากระจายนะครับนี่นะครับ ครับสำหรับผสมแล้วเราก็นำถุงมา ครอบไว้เหมือนเดิมนะครับ นำถุงมาครอบไว้เพื่อกัน ผึ้งมาตอมเพื่อทำให้เกสร ผสมกับอย่างอื่นได้นะครับ นี่นะ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง บัวเขาก็จะปิดนะครับจะก็จะปิดแบบนี้เนาะหลังจากผสมเสร็จแล้ว นะครับ ก็ระหว่าง อันนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมดประมาณยี่สิบห้าวันนะครับก็จะเก็บฝักได้เนาะ อ่าเดี๋ยวไปประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูฝักที่ใกล้จะเก็บได้กันเนาะ อ่านี่นะครับ ฝักนี้ก็อยู่ประมาณยี่สิบสองวันแล้วนะครับใกล้จะเก็บได้แล้ว เราก็นำถุง นำถุงอ่าใส่เอาไว้นะครับ ประมาณยี่สิบห้าวันเขาก็จะแตกนะครับ แตกแล้วเขาก็จะอยู่ในถุงนี้จะได้เก็บสะดวกนะครับเมล็ดจะได้ไม่กระจาย อ่านี่แม็กไว้นะฮะ นี่นะครับ ก็จะลอยประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวเราไปดูที่ เมล็ดเขานะครับ นะครับเพื่อนๆก็ตัดมาหลังจากเราได้เมล็ดแล้วนะครับ สมมุติว่าเราแช่น้ำไว้ได้มาสองวันแล้วครับเมล็ดเราจะต้องเปลี่ยนน้ำตลอดเวลาสองวันนะครับ อ่าเพราะว่า ตรงเปลือกเมล็ดนี่นะครับเขาจะมีสารที่ทำให้สาให้ เมล็ดข้างในเน่านะครับสารตัวนี้ถ้าเราสมมติว่าถ้าเราไปปลูกลงดิน หว่านลงดินไว้แล้วก็ใส่น้ำนะครับเปอร์เซ็นต์รอดหนึ่งฝักก็อยู่ประมาณสักห้าต้นถึงสิบต้นนะครับ อันนั้นก็ต้องเปลี่ยนน้ำทุกๆสองวันนะครับ ก็ เอามาเทใส่ นี่นะครับเอามาเทใส่กระมัง นะครับ แล้ว ล้าง ก้น ก้นกระถางให้สะอาดนะครับ เพราะเขาจะมีสารตัวที่ทำให้ เมล็ดเน่าได้นะครับ นี่นะฮะ ทำทุกๆสองวันนะครับ นะก็ล้างเมล็ด ล้างเมล็ดออกนะครับนะ แล้วก็ เทแช่ แช่ลงไปเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ทำทุกๆสองวันนะครับจนฝ่า จะมีรากแตกออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ได้ระยะเวลาสิบวันแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็จะเห็นรากเขาเยอะเลยนะครับนี่นะฮะ จะมีราก อันนี้ล้างจนไม่มีสารเน่าแล้วนะครับตัวนี้ นะฮะ ก็จะมีรากแล้วก็มีใบ ถ้าใบขนาดนี้นะครับมีรากมีใบใบสังเกตใบใบสองเนี่ยครับ มีรากขนาดนี้ก็นำมาลงปลูกได้เลยนะครับเพื่อนๆวิธีการปลูกก็ นี่นะครับหลังจาก เตรียมดินเหนียวมา เป็นที่เรียบร้อยดินเหนียวก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะ ดินเหนียวจะประมาณนี้ นี่นะครับแล้วก็ นำ เจาะรูนิดนึงนำไม้เจาะรูนิดนึง เอาส่วนด้านรากทิ่มลงไปนะครับ จะช้านิดนึงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์รอด ก็จะ มีสูงมากนะครับนี่ประมาณนี้ อ่าก็ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับจนฝ่าจะ อ่าเต็ม เต็มพื้นที่นะครับนี่นะครับ ก็เลือกดูต้นที่ว่า ต้นที่ใหญ่ๆมีใบใบสองนะครับใบใหญ่ๆ ก็ทิ่มลงไปนะครับ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ หลังจาก ปลูกจนเต็มหมดแล้วเราก็ไปเอาลงไปในอ่างนะครับเดี๋ยวไปดู ก็นี่นะครับ ฮะ จะสังเกตเขาก็จะเริ่มมี ใบ ใบโผล่ออกมานะครับ นี่นะครับ อ่างเพาะชำน้ำจะต้องใสนะครับ มันล้าง สาหร่ายให้สะอาดเรื่อยๆนะครับนี่ครับ เริ่มเริ่มมีใบโผล่ขึ้นมานะครับนี่นะ อ่างเพาะชำต้องล้าง ล้างให้สะอาดนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ อ่าฮะ เดี๋ยวเราจะนำต้นนี้ แยกลงไปปลูกนะครับ อ่านี่ฮะ อ่านี่นะครับเพื่อนๆสังเกตใบเขาก็จะมีประมาณ สามสี่ ใบนะครับตอนนี้ ตอนนี้ระยะเวลาก็ สิบห้า วันประมาณนั้นนะครับ ก็ นำแยกลง กระถางได้นะครับ นี่นะฮะ ก็เอาไม้ ดึงต้นนี้ขึ้นมาเนาะ นี่นะครับ ดึงขึ้นมาเลยเนาะ นะครับ รากขาดไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเขาจะสร้างรากขึ้นมาใหม่นี่นะฮะ นี่นะครับ รากขาวเลย ก็ นำดินเตรียมดินหลังจากเตรียมดินมาเรียบร้อยนะครับ เราก็นำลงปลูกเลยเนาะ นี่นะครับ นะครับ ไม่ต้องลงไปลึกนะครับ นี่นะ แค่นี้ เดี๋ยวเราไป เอาไปใส่ลงไว้ในในอ่างพักนะครับ นะครับ ฮะ แล้วก็ พักไว้ในอ่างอ่างไหนก็ได้นะครับนี่นะ เพื่อให้ต้นเขาโตมาอีกหน่อยแล้วก็จึงจะแยกอ่างได้นะครับ นี่นะ ก็จัดใบให้เขาเรียงแบบสวยงามนะครับ นี่นะ ตอนนี้ก็มีทั้งหมดห้าใบนะครับถือว่าโตแล้วเนาะ นี่นะครับ อันนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ดูจนจบวิดีโอนะก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดติดตามให้สวนบัวลุงยาด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ